I am MAN U <laughs> สวัสดีชาวแฟนผีทุกๆคนนะครับ เย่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 วันนี้ฮะ I am MAN U จะพามาดูสิ่งที่คุณไม่เคยรู้เกี่ยวกับลินการ์ดครับ เมื่อพูดถึงลินการ์ดแล้วนะครับ แฟนแมนยูหลายคนจะคงบอกแบบเฮ้ย ไอหมอนี่อีกแล้วเหรอนะครับ ลินการ์ดครับตอนนี้ก็อยู่ในสภาพที่จะได้อยู่กับทีมต่อหรือไม่นี่ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้ฟานเดอร์บีก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าลินการ์ดจะถูกปล่อยถูกขายไปหรือไม่นะครับ แต่ก่อนอื่นสิ่งใดครับ เดี๋ยววันนี้ผมลองพาทุกคนมารู้จักกับ 7 ข้อที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับลินการ์ดครับ เริ่มที่ข้อ 1 ครับ เป็นผู้เหลือรอดจากชุดแชมป์เยาวชน FA คัพ 2011 เพียงคนเดียวครับ ย้อนกลับไปในปี 2011 ครับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดชุดเยาวชนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ครับ เอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้ในเกมนัดชิงชนะเลิศ FA ครับด้วยสกอร์ 4-0 ฮะซึ่งกุมารนรกที่เล่นอยู่กับทีมตอนนั้นแต่ละคนมีแววจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งครับ แต่สุดท้ายพอวันเวลาผ่านไปครับ พวกเขากลับไม่สามารถทำได้อย่างที่ถูกคาดหวังจนต้องพาตัวเองเนี่ยย้ายหนีไปหาโอกาสใหม่ๆกับสโมสรอื่นครับ ไมเคิล คีนครับกองหลังค่าตัว 25 ล้านปอนด์จากเอฟเวอร์ตันก็เป็นอีกคนที่เผ่นไปสร้างชื่อเสียงกับเบอร์ลินตั้งแต่ปี 2015 ครับ สำหรับพอล ป็อกบาถึงแม้ว่าเวลานี้จะกลับมาสวมชุดแมนยูก็ตามนะครับแต่ด้วยความที่เคยหอบข้าวหอบของไปอยู่กับยูเวนตุสมาพักใหญ่ครับเขาจึงไม่ใช่ผู้ที่อยู่รอดจริงๆเหมือนลินการ์ดนะครับ ข้อ 2 ครับมีคริสเตียโน โรนัลโดเป็นโค้ชฮะ สมัยที่คริสเตียโน โรนัลโดฮะยังไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์รุ่นใหญ่ครับโลกอย่างทุกวันนี้นะครับเขาเคยรับหน้าที่ในทีมแมนยูครับไปเป็นพี่เลี้ยงสอนเทคนิคการเล่นฟุตบอลให้บรรดาแข้งดาวรุ่งที่ยังอายุน้อยๆครับนี่ในภาพจะเห็นไหมฮะลินการ์ดเนี่ยตัวจี๊ดๆเนี่ยครับ ซึ่งหนึ่งในกลุ่มที่ CR7 คอยดูแลก็คือมีหัวโจกที่ชื่อลินการ์ดอยู่นั่นเองครับซึ่งสุดท้ายก็เป็นคนเดียวครับที่ได้ก้าวมาเล่นชุดใหญ่จนถึงทุกวันนี้นะครับ ข้อ 3 ครับ เป็นคนเล่นบอลขาวสะอาดฮะสำหรับโลกแห่งฟุตบอลในทุกวันนี้นะครับชัยชนะเนี่ยมันมีความหมายมากกว่าอะไรทั้งนั้นครับเพราะคำว่าธุรกิจเข้ามามีบทบาทสูงครับจนทำให้การแข่งขันบางนัดเนี่ยจริงจังมากจนบางเกมแทบจะกลายเป็นสงครามย่อมๆบนผืนหญ้าเลยครับ ทำให้นักฟุตบอลหลายคนในยุคนี้ครับไม่สนใจเรื่องของความสนุกสนานในการเล่นฟุตบอลแล้วครับแต่ทำทุกอย่างเพื่อให้ฝ่ายตัวเองได้เปรียบแม้จะต้องใส่ความสกปรกเข้าไปก็ตามครับแต่สำหรับลินการ์ดครับเขาไม่เคยคิดเช่นนั้นฮะและมีจุดยืนบนความถูกต้องก่อนเสมอครับ และก็มีหลายๆช็อตที่ลินการ์ดครับแสดงให้เห็นถึงคอนเซปต์ลูกหนังของตัวเองไม่ว่าจะการเข้าแท็กเกิลที่ไม่อันตรายครับแต่ได้ผลไม่เคยโกรธเคืองครับแม้จะถูกเตะหนักแบบไม่เป็นธรรมฮะยอมรับการตัดสินใจอย่างสนิทใจไม่เคยท้วงหรือใช้ลูกตุกติกใดๆแม้แต่ครั้งเดียวครับ ข้อที่ 4 ครับ ยิงได้ 4 ลูกในเกมเปิดตัวกับเบอร์มิงแฮมครับคือลินการ์ดเองเขาก็เคยมีเส้นทางค้าแข้งที่กระท่อนกระแท่นมาไม่น้อยครับเพราะต้องถูกส่งตัวให้หลายสโมสรยืมใช้งานเพื่อบ่มเพาะฝีเท้าครับไม่ว่าจะเป็นเลสเตอร์เบอร์มิงแฮมไบรตันดาร์บี้ครับและเมื่อฤดูกาล 2013-2014 ครับสมัยลินการ์ดอายุเพียงแค่ 21 ปีเนี่ยเขาถูกส่งตัวไปให้กับเบอร์มิงแฮมยืมใช้งานในศึกแชมเปี้ยนชิพครับและเพียงเกมแรกที่ลงเล่นก็จัดซัดคนเดียว 4 ประตูเลยทีเดียวครับอย่างไรก็ตามครับตลอดทั้งชีวิตนั้นเขากลับมีโอกาสสัมผัสเกมเพียงแค่ 16 นัดและยิงได้เพียง 6 ลูกเท่านั้นเองครับ ข้อที่ 5 ครับ เจ็บยาว 5 เดือนในเกมเปิดตัวกับปีศาจแดงครับหลังจากกลับมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งในฤดูกาล 2014-2015 ครับปีกเบอร์ 14 คนนี้ก็ได้รับความไว้วางใจจากหลุยส์ฟันเกาครับให้ลงเล่นชุดใหญ่เป็นครั้งแรกตั้งแต่เกมเปิดซีซั่นเลยทีเดียวครับ แต่หลังจากสัมผัสฟอร์มยากไปเพียงแค่ 24 นาทีครับเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บยาวจนต้องพัก 5 เดือนครับก่อนจะถูกส่งไปให้ดาร์บี้คาร์ตี้ครับยืมใช้งานทันทีที่หายกลับมาฟิตสมบูรณ์ครับ ข้อที่ 6 ครับความฝันที่เป็นจริงครับลินการ์ดเป็นนักฟุตบอลนะครับที่มีบ้านเกิดเนี่ยใกล้ๆกับเมืองแมนเชสเตอร์ทางตะวันตกราว 20 ไมล์เองครับซึ่งแน่นอนว่าระยะทางแค่นี้เนี่ยไม่เรียกว่าไกลเลยฉะนั้นครับเขาจึงเป็นเด็กผีตั้งแต่เริ่มเล่นฟุตบอลครับก่อนจะสมัครเข้ามาอยู่กับอะคาเดมี่ของสโมสรตอน 7 ขวบครับจนได้ก้าวขึ้นมาอยู่ทีมชุดใหญ่ของแมนยูครับจนกระทั่งยึดตำแหน่งตัวจริงได้นะครับต้องบอกว่าความฝันของลินการ์ดเนี่ยนอกจากจะกลายเป็นความจริงแล้วมันยังสวยงามสุดๆอีกด้วยครับ ข้อที่ 7 ครับไอดอลหมายเลข 14 ครับอย่างที่ทราบกันดีครับว่าลินการ์ดนั้นเป็นเจ้าของชุดแข่งหมายเลข 14 ในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดปัจจุบันนี้ครับซึ่งหากดูผิวเผินแล้วก็เป็นเรื่องปกติมากๆครับที่ผู้เล่นปีกซ้ายจะใส่เบอร์นี้เพราะเป็นเลขประจำตำแหน่งมาตั้งแต่ในอดีตแล้วครับแต่สำหรับเจ้าตัวแล้วเลข 14 เนี่ยมันมีความหมายมากกว่านั้นครับเพราะมันเป็นเบอร์เดียวกับอองรีครับไอดอลเพียงหนึ่งเดียวในดวงใจสมัยสร้างตำนานให้กับอาร์เซนอลนั่นเองครับ และนี่คือเรื่องราว 7 ข้อที่คุณอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับลินการ์ดครับก็เดี๋ยวมาดูอนาคตของลินการ์ดครับว่าจะเป็นยังไงต่อถ้าอยู่แมนยูแล้วยังสามารถสร้างความมั่นใจเล่นได้คงที่คงวาหรือไม่หรือจำเป็นต้องย้ายทีมจริงๆนะครับเราก็ต้องมารอดูกันนะครับส่วนวันนี้ฝากทุกคนกดติดตาม Subscribe I AM MAN U ด้วยนะฮะเราจะนำเรื่องราวเหล่านี้มาให้พวกท่านได้ดูกันนะครับขอบคุณครับ